สู่กันฟังนะคะ ว่าตอนนี้โรคตรงนี้ทุกคนรู้อยู่ว่ามันคือ covid แล้วมันเป็นโรคเกี่ยวกับไวรัส ซึ่งไม่รู้ที่มาที่ไปยังไม่มียารักษา ถึงจะมีวัคซีนมันก็แค่ป้องกันให้เราเจ็บป่วยน้อยลงนะคะ มันไม่ได้ทำว่าป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นวิธีที่ป้องกันที่ดีที่สุดคือตัวเรานะคะ เราจะป้องกันยังไง เราต้องซื่อสัตย์ด้วย ถ้าเราเป็นสมมติว่าคนไหนเราตรวจเจอเนี่ย อย่าไปทำกิริยาหรือทำรังเกียจหรือว่ารังเกียจเขาหรือไปว่าเขาสงสารเขานะคะ แล้วทีนี้คนที่เป็นก็ต้องคุยบอกไทม์ไลน์ที่จริงด้วยว่า วันนี้ฉันไปไหนมา ฉันไปเจอใคร สมมุติว่าพี่ไปเจอหนู เนี่ยฉันเป็นนะ เธอระวังนะ เพื่อเขาจะไประวังครอบครัวเขา วิธีที่ดีที่สุดนะคะ โรคพวกนี้เป็นไวรัส ซึ่งมันเกิดจากลมทางเดินหายใจ ทางเดินหายใจมีระบบส่วนบนกับส่วนล่าง ส่วนล่างคือปอด ฉะนั้นเราให้มันอยู่แค่ระดับบนได้จะเป็นการดี ถ้าลงปอดปุ๊บเนี่ย เชื้อตัวเนี้ยมันจะทำลายเนื้อปอด ซึ่งเนื้อปอดเนี่ยมันเหมือนกับว่าถุงลมที่มันพยายามออกซิเจนให้เราใช้ในร่างกาย ถ้าถุงลมเราพองเมื่อไหร่เราไม่มีออกซิเจนคือตายทันทีนะคะ แล้วมันไวด้วยแค่ไม่กี่ชั่วโมง
ไหนยาผมครับ
สามวันญาติ
เอาแต่เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
พวกข้างๆพี่ก็เป็นมาละหลายคนนะคะ ฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ
อ่ะ ค่ะ
คนที่เป็นแล้วก็ไปบอกครอบครัวป้องกันตัวแมสเนี่ย เวลาสมมุติถ้าเราใส่เสื้อผ้าเรามาทำงานเนี่ยแมสเนี่ยเวลาที่เราใช้เราพลิกกลับ เอาเนี่ยเหมือนอย่างเหมือนถอดถุงมือนะ
ล้มหมด
ที่ตรงเนี้ยคือสัมผัสคือจับ เราก็จะจับตรงนี้ออกก่อนม้วนอย่างนี้ ตรงนี้เราก็ไม่โดนแล้วถูกไหมเราก็ทิ้งไปขยะติดเชื้อเราพยายามปุ๊บเนี่ย แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือช่องปากกับช่องจมูกเรานะคะ เราพยายามสมมติว่าเรารับเชื้อปุ๊บเนี่ย เราพยายามสกัดกั้นให้มันอยู่ส่วนบนไม่ให้ลงปอด คือบ้วนปากบ่อยๆ ด้วยน้ำยาบ้วนปากหรืออะไรก็แล้วแต่ ยาอมฆ่าเชื้ออะไรก็แต่ สูดดมหายใจพวกเนี้ย เวลามันมีน้ำยาสเปรย์ที่บ้วนปากอะเราพื้นขึ้นไปอย่างเงี้ย มันจะเข้าโพรงจมูกเราได้ ช่วยได้ระดับหนึ่ง ล้างมือให้บ่อยที่สุด ถ้าสัมผัสตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ย จับพวกเนี้ยปุ๊บเนี่ย ใครมาจับต่อ ใครมาจับต่อติด เอาสเปรย์นะคะ ติดติดกระเป๋าไว้ หรือว่าไอ้กระดาษที่เป็นว่าแอลกอฮอล์เปียกอะเช็ดทุกครั้ง อย่าประมาท เสื้อผ้าเวลาที่ถอดปุ๊บพลิกออก แล้วก็ม้วนแบบเนี้ย สมมุติเราใส่เสื้อผ้าปุ๊บก็พลิกออกอย่างเงี้ย สมมุติตรงเนี้ยเราสัมผัสเชื้อพี่สัมผัสตรงนี้แล้วใช่ไหมเราก็พลิกอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ก็จะไม่ติดละ เราก็ม้วนม้วนม้วนปุ๊บนะคะ ฉะนั้นทุกคนต้องระวังตัวเอง ไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่ว่าถ้าเราระวังตัวได้มากเท่าไหร่ก็ดีเท่านั้นนะคะ หนึ่ง ล้างมือบ่อยๆ ใส่แมส เวลาแมส เวลาที่เปลี่ยนเนาะ เวลาที่เปลี่ยนแมสอย่างนี้นะคะ พลิกออกอย่างนี้ เนี่ย เพราะตรงนี้เราไม่รู้เราสัมผัสใครละ เหมือนอย่างเงี้ย เราม้วนเข้าอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย ตรงนี้เราก็สัมผัสน้อย พอสัมผัสน้อยปุ๊บปุ๊บ เราไปล้างมือล้างมือเช็ด ไอ้ผ้าเช็ดมือก็มีโอกาสติดเชื้อนะคะ เข้าห้องน้ำฉีดสเปรย์ ทำอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะทำได้มั่งไม่ได้มั่ง ก็พยายามทำที่เราทำได้ เราต้องอยู่ให้ได้ ต้องอยู่ให้รอด ไม่ใช่เพื่อตัวเรา เพื่อครอบครัวคนใกล้ๆเรา ถ้าเราล้ม ถ้าเราเป็นผู้ชาย ครอบครัวลูกหลานเราจะลำบากนะคะ ฉะนั้นก็ต้องระวังตัว เราไม่รู้จะช่วยกันยังไงในเมื่อมันเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ ทุกๆอย่างต้องให้สะอาดนะคะ อย่าประมาทเด็ดขาด ก็จะบอกเท่านี้เองนะคะ พวกที่เป็นแล้วก็ไม่ต้องกลัว อย่าตกใจ กำลังใจสำคัญนะคะ ถึงจะเป็นแล้วเนี่ย วิธีที่ดีที่สุดเราบริหารปอดเรา ร้องเพลงก็ได้ให้มันดังๆ เนี่ยทำเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ อย่างเงี้ย ให้ปอดมันแข็งแรงขึ้นนะคะ ปอดมันเหมือนฟองน้ำมันจะได้ช่วยเรา แค่นั้นปุ๊บ ให้มันอยู่ระดับแค่นี้พอ ระดับ ระบบทางเดินหายใจส่วนบน อย่าให้ลงปอด แค่นั้นปุ๊บเนี่ย สเปรย์ กินข้าวปุ๊บ สเปรย์ที่ปาก บ้วนปาก ล้างมือ ดมเข้าไปพวกเนี้ย ไอ้พวกที่มันเป็นยาพอบ้วนปากมันจะมี มันจะมีเหมือนพอก็ซ่าๆใช่ไหม คือขึ้นไปปุ๊บมันจะขึ้นโพรงจมูกขึ้น ตรงเนี้ยมันจะมีโพรงไซนัสหมด มันจะเข้าไปช่วยฆ่าเชื้อตรงนั้น ถ้ามีน้ำมูกมีสารคัดหลั่งเมื่อไหร่ปุ๊บนะคะ สั่งขี้มูกอย่าให้กระจายไปทั่วอย่างเงี้ย มันกระจายไปทั่วเราไม่รู้มันเป็นหลายๆเม็ด นั้น กระจายปุ๊บพอกระจายเสร็จไอ้ตรงที่เช็ดปุ๊บเนี่ยห่อให้ดีแบบเนี้ย แล้วใส่ถุงแยกนะคะ เราทำเพื่อตัวเราเพื่อคนอื่นทุกๆคนที่อยู่ใกล้ๆเรานะคะ อย่ารังเกียจกันสงสารกันนะคะ ช่วยเหลือกันนะคะ มีเท่านี้ที่จะบอกนะคะ โอเค ขอให้ทุกคนปลอดภัย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ